นอกจากคดีแพ่งที่พระอาจารย์ดำเนินการฟ้องร้องแล้ว พระอาจารย์ยังได้ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกง กับสีกาเยอรมันท่านนี้ ตามประมวลกฎหมายอาญาเยอรมัน มาตรา 263 ข้อหาฉ้อโกง เอกสารที่ผมจะแสดงให้ท่านเห็นต่อไปนั้น เป็นเอกสารที่ อัยการเยอรมนี ได้แสดงคำฟ้องข้อกล่าวหาต่อสีกาเยอรมนี ในข้อหาฉ้อโกง แต่อย่างไรก็ตามครับ การดำเนินการในคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณา ผมคงไม่ไปกล่าวหาใครว่ากระทำความผิดใด โดยไม่มีมูล กระบวนการยุติธรรมในประเทศเยอรมนีจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสีกาเยอรมันท่านนี้มีการฉ้อโกงทรัพย์ไปในประเทศเยอรมนีหรือไม่ท่านผู้มีเกียรติครับ ปัจจุบันธนาคารในประเทศเยอรมนีที่เป็นบัญชีมูลนิธิพุทธวจนะเยอรมนีนั้น มีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชี 199,999.85 ยูโร ก็คือประมาณ 200,000 ยูโรโดยประมาณ นั่นแสดงให้เห็นว่า เงิน ที่เข้าไปนั้น จาก 210,000 ยูโรนั้นหายไป 10,000 ยูโร แต่เงิน 200,000 ยูโรนั้นยังอยู่ครบถ้วน พระอาจารย์ไม่สามารถที่จะเบิกเงินในบัญชีดังกล่าวได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าพระอาจารย์ไม่มีถิ่นพำนักอยู่ในเยอรมนี สีกาเยอรมันนั้นเป็นสีกาที่ทำหน้าที่ในการทำวีซ่า พระอาจารย์ไม่ได้รับวีซ่าไปประเทศเยอรมนีด้วยสาเหตุใดท่านคงจะคาดเดาได้ แต่การที่ไม่มีถิ่นพำนักในเยอรมนี บัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวมาเป็นเวลานาน เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถที่จะเบิกเงินในบัญชีธนาคารนั้นได้ ข้อมูลที่เราได้รับ ล่าสุดเป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2568 คือหลายเดือนที่ผ่านมา อันนี้เป็นเอกสารบัญชีของธนาคารที่เรามีข้อมูลล่าสุด พระอาจารย์เองและคณะสงฆ์ก็ไม่ทราบว่าปัจจุบันสถานะปัจจุบันนั้นจะมีเงินในบัญชีเหลืออยู่เท่าใด อันนั้นเป็นคดีในส่วนของ กฎหมายเยอรมนีที่ผมคิดว่า พระอาจารย์มีข้อมูลที่จะนำมาแสดงต่อท่าน ท่านสามารถที่จะใช้วิจารณญาณในการรับฟังได้ ว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินที่ พระอาจารย์เบียดบัง ยักยอก เป็นทรัพย์ส่วนตัว เพื่อประโยชน์ของพระอาจารย์ หรือบุคคลอื่นหรือไม่